เมื่อวันที่ 27 กันยายน พ.ศ. 2564 นางนภัสสร สุวรรณประทีป นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรี นางฐิติพร ศิริโกศล รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรี นางณัฐนันท์ ทองคำ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมด้วยที่ปรึกษา กรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรี ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจและมอบเครื่องอุปโภคบริโภค ให้กับบ้านผู้ประสบไฟไหม้อัคคีภัย ในชุมชนวัดประตูสาร ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดร.ศิริพร อินทร์ใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ได้เข้าร่วมมอบสิ่งของดังกล่าวในครั้งนี้ด้วย ณ ชุมชนวัดประตูสาร